กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Nine_SOM iOS นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอาวุธ ที่เป็นอัปเดตในเวอร์ชันนี้นั่นเองอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอาวุธที่เป็นอีกประเภทหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผมนั่นเองครับ โดยอาวุธนี้ก็ได้จากรถตู้นั่นเองครับ ซึ่งอีก 2 วันนี้ก็จะหมดเขตนั่นเองครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนออาวุธหนึ่งที่ อาจจะเป็นอาวุธที่หายากอีกอันหนึ่งครับ โดยอาวุธนี้ก็จะมีชื่อว่า Spirit Tail นั่นเองครับ ก็จะเป็นอาวุธเป็นประเภทมีดนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าอาวุธนี้จะมี skin 2แบบนั่นเองครับ เดิมทีอาวุธนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แต่เมื่ออัปเดตนี้จะเป็นสีแบบเป็นน้ำแข็งนั่นเองครับ นี่สังเกตว่าจะนี่เป็นสีแดงนะครับ ก็ผมก็ขออธิบายแล้วให้สรุปก่อนแล้วกันว่ามันคือมีอะไรบ้าง อาวุธนี้เนี่ยจะโจมตี 85 เดินเร็ว 85 แล้วก็ damage สูงสุด เต็มคือ 423 เดิมทีเนี่ย ในแบบ original ดั้งเดิมอะได้ 399 แต่พอแบบถ้าคุณซื้อนี้ก่อนปุ๊บ ก็จะได้ damage เต็ม 423 นั่นเองครับ ก็คือติดไฟแล้วก็ติด super punch นะครับ โดยการโจมตีเนี่ย คือแบบค่อนข้างจะแบบประชิดนั่นเองนะครับโอ้โหน่าจะเป็นอาวุธหนึ่งที่ น่าจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ ก็เพื่อไม่ละกรเสียเวลาก็ต้องซื้ออาวุธนี้แบบจำนวน 420 นั่นเองครับ โอเค ซื้ออันนี้แค่อย่างเดียวก็พอแหละ จะเห็นได้ว่าอาวุธนี้โอ้โหนี่พออัปเดตใหม่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแรง โอเคไหมโอ้มีคนใช้บ่อย ปึ๊บปึ๊บโอ้โห เอามั่ง โหปั๊บปั๊บเข้าให้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บหนาวเย็นนี่แนวโอ้โห มากันเลยทีเนี้ย โหเจอคนที่ใช้อาวุธเหมือนกันค่อนข้างคุ้มเลย ซื้อนี่ก็เพื่อคุ้ม ปั๊บปั๊บ โหติดหวัด <laughs> ผมเป็นหวัดอีกแล้วพอค่อนข้างจะหนาวช่วงนี้ก็หน้าหนาวก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษ ปัดปับโอ้โห อย่างแรงเลยทีเนี้ย ปับ ปับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห อย่างแรง เจอคนอยู่ข้างบนสวัสดีครับ ปับ ปับ โอ้โห แต่ละทียังไม่โดนโห ปับ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปับพอให้ปับพอให้ อะ ปับโอ้โหแรง ปับ โอเคสังเกตว่ามันจะติด ซูเปอร์พันนั่นครับ เดี๋ยวลองดูว่าโดนแบบให้โดนสักทีหนึ่งไหมโดนโอ้โหโดนนี่ทีหนึ่งแหละ เอาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนจ้า ปับ ปึ๊บ ไม่โดนสักทีเลย เฮ้ย อันนี้ โอ้โห บุกใกล้เกินแล้วใกล้เกินแล้วใกล้เกินแล้ว โอ้โห อ่ะปับ ปับ โอ้โหรู้สึกจะมีใช้อาวุธนี้แหละ ปึ๊บมันกันเลยทีเนี้ย โอ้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 ปับ อาวุธไอ้นี่ผมเคยมีอยู่นะ ที่เห็นสังเกต อยู่ คือ ดับ ตอนนี้ก็ โอ้สังเกตว่ามันมีแบบ ตอนแรกในเวอร์ชันอัปเดตก่อนมันจะเป็นกระทิงแบบเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าพออัปเดตมาคริสต์มาสก็จะคนละสีนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ แต่ละทีโดน แบบไม่โดนโดนไม่โดนไม่โดนอีก ก็สังเกตว่าโอ้โหมี แต้มก็โอ้โหก็เยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่นอีกแมตช์หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาละตัดกลับมาก็ ผมก็เล่นแบบแมปนี้ก็เป็นในคริสต์มาสนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมีกวางเรนเดียร์นั่นเองนะครับ แต่ผมมาตัว ปึ๊บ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  ค่อนข้างจะสเตลหน่อย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวโอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ผมมีอาวุธเหมือนกันแสดงน่าจะดี ดีเลยเดี๋ยวปรับ โห แย่งคิวและ แป๊บ อึ๊บโดนหายตัว อ่ะ ปรับปรับ หายไปไหนเนี่ย โอ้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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เป็ด ติดสบู่ผ่านแล้ว คืนก่อน ไปทางนี้กันละกัน ปับหนึ่งเนี่ยหนึ่งที สองละ ฮะ เดี๋ยวอุ้ย ปับ โอเค ปับปับ โอ้โห แรงอยู่แรงอยู่ใช้ได้ ขึ้นบนก่อนขึ้นบนอาคารนี้แป๊บ ในนี้ไม่มี อู้ โอ้อยู่บน สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นตามแล้วกันขึ้นตามแล้วก็ปึ๊บปึ๊บเนี่ยไปไหนไปไหน แอะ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 ไปไหนไปไหนไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนฮ่าฮ่าจะหนีก็โดนดิ อ่ะปึ๊บ โอเค หายตัว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บงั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 บ งับเข้าให้ อู้ งับงับงับปับตีตรงพื้นสะเทือนเลยทีเนี้ย เปิดมาก็ค่อนข้างจะเก่งหายตัวแป๊บ ปั๊บพื้นที่นี้ชอบหน่อยเหมาะหน่อย บอกเลยว่าอาวุธนี้ต้องเล่นแบบประชิดใกล้ๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 ไม่ยุ่ง เสียงค่อนข้างจะแบบแซกๆหน่อย แน่ ปั๊บปั๊บหายตัวเหมือนกันอีก ปีนแป๊บ ปั๊บฟาดพื้นปั๊บปั๊บ หายตัวก็โดน <laughs> ปั๊บโดนทีนึง ปั๊บ โอ้แรง แรงอยู่นะ ปึ๊บคืนบนอ่ะชอบอยู่บนนี่ชอบอยู่บน อยู่ล่างแป๊บ ปับปับ โอเคนี่แหละ รอจังหวะปับ โดน2 double kill โอ้โหแรงหายตัว หายตัวก็ไม่ได้แฮะ ปับปับปึ๊บปึ๊บ แรงอยู่ โอเคหายตัว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณ2ทีทีเดียวดับนะครับ มากันเลยทีเนี้ย ตับ ที่เก็บ อ่ะ นารูโตะฮะ เรียบร้อยมา เอ๊ะเนี่ย เอาไปกินเลย ปับปับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แจ็คแพดแจ็คแพดไปไหนไปไหน หายตัวเรียบร้อย อย่าคิดว่าไม่เห็น หายตัวค่อนข้างจะเจอแบบผมก็ใช้เหมือนกันนะครับรอจังหวะหน่อย ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอ้โอ้ใช้หมวกตามอีก ปึ๊บ งับงับงับ โอ้ติดติด ปับปับ ปับ แรงค่อนข้างเยอะอยู่นะ สังเกตข้างบนแต้ม ปับแรง โอ้โห แต้มก็จะ2,000แหละครับคุณผู้ชม โอเค ก็น่าจะมีอาวุธรีวิวได้แค่แบบนี้กันนะครับ จบกันนะครับสำหรับรีวิวอาวุธนี้ถ้าคุณคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ตรงด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ